รอแป๊บหนึ่งนะ
เต้นรอแล้ว
เดี๋ยวรอลูกค้าสักครู่มาแล้ว มาแบบไม่ได้นัดหมาย เปิดไลฟ์ OT
ดังๆเลย เออมา
26 สวัสดีค่ะลูกค้า มาเลยมาเลย
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเช็คเสียงก่อนเดี๋ยวเช็คเสียงก่อน
มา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  เอาเสียงมาไหมแม่
มาอ่ะลูกค้ามาเลยใครเข้ามาแล้วฝาก เช็คภาพเช็คเสียงดันหนึ่งให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วจ้า ดันหนึ่งมาเลยจ้าแม่
ขอเช็คเสียงก่อน โอเค มาภาพชัดเสียงชัดเดี๋ยวเพลงดังอีกหน่อยก็ได้ค่ะ เพลงดังอีกหน่อยก็ได้ลูกค้าวันนี้เอางานป้าย The Best มานะคะลูกค้าขาเป็นงานเสื้อวินเทจ
ใช่ เสื้อวินเท
นะคะเสื้อวินเทจหลายๆท่านกำลังรอเลยลูกค้าแล้วก็วันนี้
จค่ะ ใช่
ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นลดราคากระสอบละ 1,000 บาท
1,000ลูกค้า1,000 บาทเลยนะโอ้
หมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าขาหมดแล้วหมดเลยอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้30ท่านแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มรีวิวกันเลยนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นงานเสื้อชีฟองวินเทจลูกค้านะคะลวดลายสีสันนะคะลูกค้าขาเขาก็จะเน้นเป็นโซนวินเทจหน่อย
ใช่ ค่ะ นี่ สวยอ่ะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าขาตามชื่อรายการเลยรุ่นนี้เป็นงานป้าย The Best งานจีนนะคะป้าย The Best งานจีนน้ำหนัก90กิโลลูกค้านะคะเสื้อวินเทจตัวนี้เขาก็จะมีความ
น่ารัก
เรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นสไตล์เขาเลยอะเนาะตามส่ไตล์เขาเลยลูกค้านะสไตล์วินเทจนะคะงานแขนสั้นแขนยาวงานกระดุมหน้านะคะงานผูกโบอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
ใช
feel วินเทจนะคะจำนวนตัวในกระสอบนี้ลูกค้าจะอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 500 ตัวนะคะ 400 ถึง 500 ตัวบางรุ่นมีที่รองบ่าให้นะคะบางรุ่นก็ไม่มีมาลูกค้าแต่ตัวนี้ลูกค้าสามารถไปทำกำไรได้เพราะว่างานวินเทจช่วงนี้ก็กำลังมาแรงลูกค้าขานะงานวินเทจช่วงนี้ก็กำลังมาแรงรุ่นนี้หนูปล่อยราคาให้คือสุดช็อกว่างแค่4ลูกสุดท้ายนะ
อุ้ย
ว่างแค่4ลูกสุดท้ายหมดแล้วคือหมดเลยแอดมินอย่าเพิ่งปักหมุดราคามานะ
สวยอ่ะ ใช่จ้า
ว่างแค่4 ลูกสุดท้ายนะคะลูกค้าขาหมดแล้วหมดเลยนะคะรุ่นนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดประจำเดือนมิถุนายนให้ด้วยกระสอบละ
โอ้
1,000 บาทเฉพาะป้าย The Best
ใช่จ้า
นะคะเฉพาะป้าย The Best ทุกรายการนะคะทุกรายการลูกค้าไปสั่งซื้อสินค้ากันได้นะคะอ่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะใครอยากได้รีวิวลูกค้าพิมพ์
แม่อะ แต่งกระดุม
CF แล้วเว้นวรรครีวิวมาให้ด้วยส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่ก็พิมพ์ CF กระสอบใหม่นะคะลูกค้าขาเพราะว่าตอนนี้มี
กระสอบใหม่จ้ะ
1 รีวิวแล้วก็อีก 3 กระสอบใหม่เนาะลูกค้าขาเดี๋ยวหนูขอปล่อยราคาสุดพิเศษให้เลยนะคะ รุ่นนี้งานป้าย The Best ใครไวใครได้ลูกค้าทั้ง 49 คนที่ดูอยู่ตอนนี้คุณคือผู้โชคดีที่ได้มาดูงานโปรโมชั่นวันนี้
ใช่ค่ะลูกค้า
นะคะ เอาไปเลยลูกค้าขากระสอบละ
เท่าไหร่เท่าไหร่
2,500 บาทพอ
ว้าว2,500โอ้โหลูกค้า เลิศนะ
ราคา 2,500 รุ่นนี้ลดจาก 3,500 นะคะ
ใช
และที่สำคัญรีวิวหนูลดให้เพิ่มนะคะ
่ลูกค้า
ลูกค้าใครเอารีวิว
ค่ะ
รับรีวิวแจ้งได้เลยลูกค้าค่ะ ส่วนลด 1,000 นะคะ จาก 3,500 เหลือ 2,500 และก็กระสอบรีวิวลดอีก 300 เหลือจ่ายเบ็ดเสร็จ 2,200 บาท
เลิศโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ใครอยากได้รีวิว CF รีวิวได้เลยนะคะ ลูกค้าขา 90 กิโลกระสอบละ
ใช่จ้ะ
2,200 กระสอบใหม่ 2,500 บาทนะคะ ลูกค้าขาว่าง 1 รีวิว และว่าง 3 กระสอบใหม่ รุ่นนี้งานเสื้อวินเทจลูกค้า
สวยมากเนี่ย
แบบและสไตล์ค่อนข้างเน้นแฟชั่นลูกค้าขา
ใช่
นะ
จ้ะ
ให้ความ ดูดีดู feel ผู้ดีลูกค้ารุ่นนี้นะคะ ลูกค้าขาหลาย ๆ ท่านชอบนะลายดอก ลายกราฟิก ลายวินเทจนะคะ ลูกค้าขาส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นพวกงานผ้าโพ่ลีผ้า
ใช
silk นะคะผ้าโพลีผ้า silk นะคะ ลูกค้าแล้วก็รุ่นนี้มีไม่เยอะมีแค่ 4 ก้อนนะคะมีแค่ 4 ก้อนเท่านั้นใครอยากรับ CF ได้เลยลูกค้านะใครอยากรับ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
CF ได้เลยนะชั้นผ้าสวยงาม ชั้นผ้าสวยงามสีสันดีลูกค้าลายกราฟิกนะคะลายวินเทจนะคะ ลูกค้าขาเนี่ย เสน่ห์เขาคืออะไรรู้ปะกระดุม
ใช่
งานกระดุมนะคะลูกค้ากระดุมเขาจะแบบสวยอะลูกค้านะประมาณ
แต่งกระดุมเฟี้ยวมากเลยอะ
400 ถึง 500 ตัวเลยจ้ะแม่นะคะเนี่ยกระดุม ต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้ปะเนี่ย
<laughs>
ประมาณ 400 ถึง 500 ตัวจากพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวน้องวิโชว์ไปโกยไปพี่เลย
ได้เลยค่ะ
นะคะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเห็นชั้นผ้าแบบ
ใช่ลูกค้า
จุกๆนะ
ชั้นผ้าเยอะมากนะเนี่ยอะ
บางตัวเขาแบบเป็นแขนพองนะเขามีผูกอุ้ยตัวนี้สวย
สี
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองเอออุ้ยสีม่วงอ่ะไม่อยากเอาลงเลยเนี่ยสวยมาก
สวยสวยลูกค้าสีสันดีมากนะคะ สีสันดีสีสันดีใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้อีกทีหนึ่งนะคะ ใส่เกาะอกด้านในนะคะ ลูกค้าค่ะราคานี้อย่าให้พลาดนะ 2,500 บาทนะคะ
โอ้โห
ใครรับรีวิวลดเพิ่มอีก 300 เป็น 2,000 อุ้ยสีสัน โอ้โห
ไปแล้ว ลูกค้าผ้ามันค่อนข้างเยอะอะ
โอ้โห ลูกค้าอาจจะได้ไปถึง 600 นะ หนูแจ้ง เพราะว่าจำนวนค่อนข้างเยอะมากๆนะคะจำนวนค่อนข้างเยอะมากๆ บางรุ่นเขาเป็นเชิ้ตแขนสั้นเนาะ ก็สามารถที่จะขายคุณผู้ชายได้ด้วย
ไม่สีครีมตัวนั้น
นะคะงานวินเทจช่วงนี้มาแรงลูกค้านะคะ สีสันดีงานวินเทจนะมันดีอย่างไรตรงมันดีตรงที่ว่าสีสด
น่าดอกกุหลาบเออ นี่
ลายสวยนะ ลายดอก ลายกราฟิก ลาย ลวดลายต่างๆนะคะ เขารวมกันมาในนี้หมดเลยลูกค้า หาเสื้อเชิ้ตนะคะ หาเสื้อแฟชั่นสีสดๆสวยๆเนี่ยลูกค้านะ เอารุ่นนี้ได้นะคะ ลูกค้าขา 2,200 บาทนะคะ วันนี้ลูกค้าที่มาดูไลฟ์สดอยู่นะคะ
สวย
อยากรับแจ้งได้เลยนะคะ เพราะว่างานนี้โปรโมชั่นเดือนมิถุนาลด 1,000 ทุกรายการเฉพาะงานป้าย The Best
เลิศ
เฉพาะป้าย The Best นะคะป้ายเดียว่เท่านั้นนะคะ
ใช
ลูกค้าขาป้ายเดียวเท่านั้นนะลด 1,000 บาทนะคะ รุ่นนี้จริงๆเราขาย 3,500 แล้วเราก็จัดโปรโมชั่นลด 1,000 บาท ก็จะเหลือ 2,500 และ รีวิวเราก็ลดให้เพิ่มนะคะ ลูกค้าขานะใครอยากได้ใครอยากเหมาแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าขารุ่นนี้สินค้ามีพร้อมส่งแค่ 4 ก้อนนะคะหลังบ้านมีพร้อมส่งแค่ 4 ก้อนเท่านั้น ลูกค้าอยากได้ CF ด่วนๆเลยลูกค้าขานะบางรุ่นนะคะ บางตัวนะคะ ลูกค้าขาเขาจะมีความเข้ารูปนะสามารถใส่ทำงานใส่เที่ยวได้ลูกค้ารุ่นนี้คือเหมาะใครจะเอาไปตัดขอบแฟชั่นก็ได้นะคะ ลูกค้าขาเนี่ยนะพี่ขอดูกระดุมอีกทีตัวนี้โอ้โห
กระดุมสวยนะ
กระดุมสวย งานวินเทจกระดุมเขาจะสวยลูกค้าเนี่ยเห็นปะ
อุ๊ย